เห็นเห็นเ่หาโตอยู่ท่านบ่ผลงานของคอยกระลุ้ายนะถือว่าได้พอสมควรนะพออยู่พอกินกันป่นนี่ก็ได้ขอตอน้นตอนเทงหมแล้วกินนาย สุขสบ,บายดีและสวัสด,ดีเพื่อนเพื่อนเรียทั้งน้อยทั้งใหญ่และก็ชาวไทยชาวลาวรวมทั้งชาวต่างประเทศพร้อมเพลินคลิปวิดีโอนี้ค่อยกับสีได้ผ้าพเพื่อนเพื่อนเรียีทุกท่านอ่าไปการจีน่ายนะเพื่อนค่อยกับสีได้เสื้อโมกไปนำนะเพราะว่าสียันกันน้นนำหม้อลงนะสีได้เป็นวัดนะก็เลยสีได้เสื้อโมกไปนำ ตัวไปมันนี้เขาเคยชิได้ไปครับลูกชายนะน้น้อยเป็นการกินนายมันได้กันรุ่นเป็นการติดตามเป็นการเด้อเปนเพื่อนเด้อว่าค่อยชี้นะฮะได้กินนายน้อยหลายมาเลยแต่ก็ชิได้ผมรุ่นได้ได้ไปเพื่อนๆเอาพากันไปกันเลยวันนี้ต่วค่อยไปก็ค่อยชิได้ใช้ chắc cái dao, chắc cái là dao, dụng con ăn cơm, tục ยัาง,งาปเปล่ากับทุกคนนี่ใส่กระตุกเป็นเพิ่อแล้วก็ซี่หู้เพราะว่ายมันตายนะแล้วจับเซอร์อเล้ยินเสียงกินน่ายห้อง ยรุนกัน่ายิดงหน้ามันชิมนีมนยายห,หงละหงแบบนี้แล้วกมันชินอ้อหลายบ่มัไปเนพื่อนพบกันยู่ทงหน้าเลยเพอนเพื่อนเด้ไปหน้าเพเลยเพ่เพื่นถือว่าก็กะมาหอดหมดการยินานะหอดทงนาเนยันเกิด ผลมาการกับลายได้เลยเพื่นๆแซวๆผลการไอ้ทำน้อยเพิ่งหอดพุ๋นเลยพอกระชีไรการตามขันหน้าตามเพื่หน้านี่แหละหรือว่าเห็นอยู่จีนี่เพื่อนๆตัวสปิดแต่ว่าการคูปจีนายในคุบเพื่อไหวน่ะถ้าคุบสาเนี่ยมันจะบทั่นยกตัวอย่างค่อยคุบสาเลยเพื่อนๆเนี้ยบทันไหวง่ายเอาสาจะบทันต้องตรงไวๆ hiền bấm ai <laughs> này em nói với cái hiền như thế này, này, con tôi tôn ô bay cái nào đấy này một lần xong อันไอมตุยๆเลยงามไปกะนาดไปขนาด คหลายคนะสมค้นมีายังโคไม่คนลายรพะสมค้นพอแล้วถด้คนการจินายนี่็เด้เกือบเฟอย์ก็มาก,กินเนี่ยเด้

ที่ว่าโคมอ้ำน้อยเพิ่นก็เริ่มจะมืดแล้วเพิ่นๆค่อยก็สิได้ยางกาล้อมือนะได้หลายไปเลยแล้วอ้ายได้สิเลยหลายเลย้ได้หลายเติบลเนาะไปกาลอมือนี่ค่อยก็ได้พอกินแล้วแหละตามสังเกตนะพอลูกค่อยก็ thì đây nhang lọ mờ phút lẹ hay lột phút lẹ, cá lọ mờ, mồi nhang lọ mờ, này các bạn thấy chưa, ui, bay โอเคน้อยก็มีนี่เคน้อยอีกคือว่าค่อยๆเคยอยหอดรถเลยเพืเ่อนๆวิทยาการแล้วได้บานนี่นี่ค่อยๆทีได้เอายีนไยโฮมกันเพราะว่ากระตุกไยมันบริเจเลยมันสิตายค่อยๆโจเลย ตายหมกันมปจลกวปับเิ้นเ้นยังกลับมาน่อยหดรดแลย แถวนี้จะเป็นหน้าทงนะหน้าทงฝ่าหอยหลายนาหอยลายเลย่อยาำฝนก้อยกับกนะกกกกกคิดได้มาหาแกงเบ็ดนะแกงเบ็ดประกุดตกเบ็ดประกุดนะพ่อยาำแก่งกดก็ถือว่าเคยได้นะ lèo Thử bà coi có ngọt hơn nữa đấy Phân phối can Đừng nhìn thấy lột này càn của mà sơ luôn á อ้าน้อยอาน้ำวันาี้ก้อนบะลุถือว่าไอ้อาน้อยกะสิได้อาบน้ำวันนี้ก้อนเพิ่์นคอยกับอาบน,น้ำาันคือกันหลังจากอาบน้ำวันนี้แล้วคอยกะสิได้น,นอนพักผ่อนเอาแห้งได้เพิ่มเพิ่มนี่คือผลงานของคอยกะรู้ซา,ายนะถือว่าได้พอสมควรพออยู่พอกิน กานปนนี่ก็ได้เพราะตอนตอนเทงกเลยละกินนายงามงามก็เลยได้เพิ่นเพื่มเพิ่มเพิ่พพถือว่าการไปหาการกินนายค่อยกับถือว่าได้อยู่นะประมาณได้ทั้งน,นี้แหละถือว่าแล้วเซ้ากับแล้วตอนเทงนี่หรอกอาหารการอยู่กางกินีือว่าทำน้อยเพิ่นกะ หลังจากพึ่งนำน้ำแลว้วเพื่อเกิดสีนวลเพื่อพอดในเพื่อนค่อยกับจะได้เพื่อพอดกันสัน้นคลิปวิดีโอการการที่น่าจะค่อยกับจะได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆ FC ทุกคนได้ติดตาม,มรับชมไว้แต่เพียงเท่านี้ได้เพื่อนๆขอขอบคุณขอบใจนะ FC ที่ติดตามและรับชมวิดีโอนี้จะต้องจบพิเศษขอขอบใจน้ำเพื่อน FC ที่ห้ามาแล้วกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำพร้อม คลิปหน้าอีพีหน้าพบกันใหม่เริ่มเพิ่เนเดอร์สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี